เขาจะชดเชยให้กับคุณ เขาจะชดเชยให้คุณในเรื่องอะไร ขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ เดทนะคะ พลังงานของคนราศีพิจิก The Moon พลังงานของคนราศีมีน 8 เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน คิงถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ แล้วก็10ไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีพลังงานของคน ธาตุดิน คนธาตุไฟ ราศีพิจิก ราศีมีนนะคะ เป็นคนที่เข้มแข็ง แข็งกระด้าง ยอมหักไม่ยอมงอที่หัวใจอ่อนโยน หัวใจเซนซิทีฟ คิดมากคิดเยอะ แคร์ความรู้สึกของคนอื่น บุคลิกภายนอกดูเป็นคนนิ่งนะคะ นิ่งเงียบ ไม่สุงสิงกับใคร มีความตั้งใจ เป็นคนที่เต็มที่กับทุกสิ่งทุกอย่าง มีความจริงจังกับชีวิตมากๆ อาจจะเพราะคุณจริงจังมากๆก็ได้เช่นกัน เลยทำให้คุณแคร์ความ รู้สึกของคนอื่น หรือว่าแคร์ทุกเรื่องราว อยากจะ perfect อยู่ตลอดเวลา อยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างออกมาดี ทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ มีความคาดหวังในสิ่งที่ทำ มีความคาดหวังในผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ จริงจังตั้งใจมุ่งมั่นบางครั้งก็เลยอาจจะเป็นคนที่ดูเครียดมากๆคนหนึ่งเลยนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่ตั้งใจจะชดเชยอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณนั้นเขาคือใคร ขอพลังงานของคนที่อยากจะชดเชยให้กับคุณหน่อยนะคะ เขาคือใคร อัศวินถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก 7เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Tower นะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม คิงถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำแล้วก็1เหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มีพลังงานของคนธาตุน้ำคนธาตุดินคนธาตุลม อ่อนโยน อ่อนหวาน จิตใจดี แต่อย่าให้ดุเป็นคนที่ถึงเวลาได้โมโหขึ้นมาแล้วก็น่ากลัว นานๆจะโมโหที แต่ถ้าโมโหครั้งหนึ่งก็คือเป็นคนที่โวยวายหรือว่าพังทลายกันไปเลยนั่นเองนะคะ เขาจะเป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนที่อ่อนหวาน เป็นคนที่ง้อคุณตลอดเลยนะคะ เป็นคนมีเหตุผลคนหนึ่งอะไรยอมได้เขาจะยอมให้กับคุณหมดเลย เป็นคนที่ใจเย็นแต่อย่าให้โกรธอย่าให้ใจร้อน คุณเป็นคนนิ่งๆเงียบๆไม่พูดมากไม่พูดเยอะนะคะ แต่ในใจเซนซิทีฟมากๆ รู้สึกหรือว่าแคร์มากๆกว่าเขาซะอีกเพียงแต่ว่าไม่แสดงออกมาหรือว่าอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบที่จะแสดงออก ไม่ค่อยชอบที่จะทำอะไรแบบหวานๆอ่อนโยนก็ได้นะคะ เป็นคนเข้มแข็งเป็นคนที่ออกแนวดุดันนะคะ แต่ว่าในใจเซนซิทีฟมากกว่าเขาซะอีกนะคะ เรามาดูกันว่าแล้วเขาคนนี้จะชดเชยอะไรให้กับคุณนะคะ เขาคนนี้จะชดเชยอะไรให้กับคุณ ความเจ็บปวดความเสียใจที่เกิดขึ้นกับคุณก่อนหน้านี้ พลังงานของเขามี The Tower ของคุณมี Death นะคะ ปัญหาประเด็นที่เจ็บปวดมากๆ สิ่งที่เขาทำนะคะทำร้ายความรู้สึกของคุณ หรือว่าบางคู่ก็อาจจะถึงขั้นว่าทะเลาะกันเลิกลากันก็ได้เหมือนกัน เลิกลาแบบปุบปับฉับพลันนะคะ ด้วยอารมณ์ของทั้งคู่นั่นเองต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกัน สร้างความเจ็บปวดสร้างบาดแผลให้กันและกันก่อนหน้านี้นะคะ โอกาสนะคะ เรื่องราวในอนาคต โอกาสที่ 2 โอกาสในการปรับปรุงตัวเคยได้โอกาสไปครั้งหนึ่งแล้วทำผิดพลาดไปนะคะ ให้ใจกันและกันแล้วก็ไม่ถนอมรักษาหัวใจความรู้สึกน้ำใจของกันก่อนหน้านี้ อยากได้โอกาสที่จะปรับปรุงตัวนั่นเองนะคะ ความคิดความตั้งใจการวางแผนการละเอียดรอบคอบนะคะ คิดวนไปวนมาซ้ำไปซ้ำมาหรือว่าอาจจะเป็นการแคร์ความรู้สึกของคุณนั่นเองนะคะ ลงมือทำพิสูจน์ให้คุณได้เห็น take action อะไรบางสิ่งบางอย่างที่พิสูจน์ให้คุณได้เห็นอีกครั้งว่า เขาตั้งใจที่จะแก้ไขจริงๆนั่นเองนะคะ เขาตั้งใจที่จะปรับปรุงตัวให้กับคุณนะคะ เขาน่าจะรู้สึกผิดมากๆนะคะใน The Tower นะคะที่เกิดขึ้นในพลังงานของเขา ปรับความเข้าใจปรับความสัมพันธ์ให้ความยุติธรรมอะไรที่ ก่อนหน้านี้นะคะ เหมือนกับเป็นการเอาเปรียบคุณ หรือว่าอาจจะเป็นคำพูดของเขาที่ตรงจนทะลุแกนกลางหัวใจของคุณจนทำร้ายความรู้สึกของคุณ แบบไม่คิดถึงความรู้สึกของคุณก่อนหน้านี้ เขาจะปรับปรุงตัวแล้วก็คิดถึงความรู้สึกของคุณก่อนอันดับแรกนั่นเองนะคะ หากว่าคุณกับคนที่คบด้วยคุยด้วยคนที่อยู่ในใจของคุณ มีปัญหามีประเด็นกันคุณเป็นคนนิ่งๆเงียบๆแต่คุณแคร์ความรู้สึกของเขามากๆ เขาเป็นคนอ่อนโยนเป็นคนอ่อนหวานแต่อย่าให้โมโหนะคะคำพูดที่ออกจากปากอาจจะเป็นการประชดประชันก็ได้แต่ว่าเป็นคำพูดที่พูดออกมาแล้วแทงเข้าไปกลางหัวใจของคุณเลยหรือว่าทำร้ายความรู้สึกของคุณมากๆเขานั่นเองนะคะที่รู้สึกผิดมากๆที่ทำร้ายความรู้สึกของคุณที่ทำให้คุณเจ็บปวดกับการกระทำของเขาหรือว่าคำพูดของเขาเขาอยากจะปรับปรุงตัวนะคะเขาคิดได้แล้วในตอนนี้ เขาคิดถึงความรู้สึกของคุณมากๆแล้วก็คิดวนไปวนมาถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นถึงการกระทำที่เกิดขึ้นอยากได้โอกาสที่จะแก้ไขปรับปรุงตัวเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีขึ้น ให้เคลียร์ขึ้นให้ชัดขึ้นให้ยุติธรรมมากขึ้นด้วยเป็นการปรับความเข้าใจด้วยนั่นเองนะคะแล้วนี่ก็คือสิ่งที่เขาตั้งใจที่จะชดใช้ให้กับคุณการกระทำของเขาคิดก่อนพูดแคร์ความรู้สึกของคุณนั่นเองนะคะ